สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาตามต่อนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะเซียนใบ้งวดวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ปัง เจ็ดสามสามเจ็ด นะคะ เราก็มาดูกันต่องวดนะคะท่านผู้ชมว่างวดวันที่ ยี่สิบสอง นะคะเซียนใบ้จะให้เลขเด่นเลขวิ่งนะคะ ตัวไหนนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินนะคะไอเขียวนะคะต่องวดหวยลาวเซียนใบ้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเซียนใบ้กะ โอ้ท่านผู้ชมนะคะงวดนี้ก็ขอเด็กเซียนเขาอีกเด้อนะคะงวดวันที่สิบเก้านะคะที่ผ่านมานะคะ เด่นหานะคะรองเก่าว่าเขานะคะท่านผู้ชมเขาได้ตาราง มีสามมีเจ็ดนะคะ ชุด เจาะนะคะชุดสี่ตัวสามเจ็ดแต่ก็ออกตกกลับนะคะแล้วก็เกือบแตกสี่ตัวนะคะอันนี้เป็น แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ นะคะเข้ากลับมาเบิ่งกันตองวดนะคะผู้ชมว่าเซียนใบนะคะเพิ่นให้แนวทางมาแล้วงวดนี้นะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะผู้ชมก็พิจารณานะคะก่อนนะคะ งวดนี้เซียนให้มาที่ เพิ่นให้เลขมาแปลกๆจังหวะนี้ ศูนย์ห้า เด่นวิ่งแปดนะคะ เส้นให้แปดห้าตัวเดิมนะคะ หนึ่งแปดศูนย์ สองตัวบนนะคะเจ็ดห้า สังเกตเบิ่งชุดสี่ตัวนะคะชุดสี่ตัว ตัวที่ขีดถูกนะคะแล้วก็อยู่ในตารางก็จะเป็นตัวเด่นนะคะ ตัวนี้เซียนให้เป็นตัวกลับนะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ อ่ะเอาตามเซียนนะคะผู้ชมนะคะชื่นชอบนะคะของเซียนใบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะเป็นแนวทางนะคะสูตรหวยลาวของเซียนใบนะคะ ทบทวนตัวเลขนะคะเด่นแปด รองหนึ่งแปดศูนย์แปดห้านะคะหนึ่งก็มีหนึ่งศูนย์และหนึ่งห้านะคะหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้า เจ็ดห้าศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดชุดสี่ตัวนะคะสลับกันในเด้อชุดสี่ตัวนะคะ แปดหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งหนึ่งชุดสองตัวล่างเพิ่นก็ให้มาแปดหนึ่งกับเจ็ดแปดเนาะนะคะผู้ชมอ่ะก็พิจารณานะคะไม่ได้เขียนผิดนะมันให้ เจ็ดแปดนะคะอ่าอันนี้เป็นชุด อ่าเราสลับกันนะคะในชุดสี่ตัวนะคะ ก็ขอมีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะเป็นแนวทางนะคะ ของเซียนใบนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสวัสดีค่ะนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ